สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ โอ้โห วันนี้เรามาพร้อมใจกัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งกระโดดอย่าเพิ่งกระโดด เดี๋ยวขอนิดนึงนะ ก็คือวันนี้เราจะมีอัปเดตของ Blox Fruits นะครับ เดี๋ยวเราจะโชว์ของแต่ละตัวนะว่ามีผลอะไรวันนี้นะ ว่าจะสามารถแปลงร่างกันได้เลยไหมครับวันนี้ ของคุณแม่แปลงได้ไหมเอาทีละคนนะ
ได้ ได้
เดี๋ยวขอของ Nicha ก่อน Nicha แปลงร่างเลยค่ะ แปลงร่างขอดูผลหน่อยค่ะ ตอนนี้เป็นผล
เลิฟ
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
เลิฟ
โอ
อ๋อ้
เอาเด็กถือ
โอ้เดี๋ยวนิชาไปไหน
ไหน Nicha ไปไหนแล้วล่ะ
Nicha อยู่ตรงกลางไว้ก่อนค่ะ Nicha มาอยู่ตรงกลางไว้ก่อนนะคะ
นี่
ไหนอะ
ให้แม่เห็นนะโอ
Nicha Nicha มาอยู่ตรง้ใกล้ๆแม่
Nicha ลงมาต่ำๆนิดนึง
เดี๋ยวรอ Nicha ก่อน
Nicha แปลงร่างก่อน โอ
อ๋อพาพี่พุทธขึ้นไปแล้ว
้ เอาละโอเคเอาลงมาได้ค่ะ ต่อไปพี่พุทธครับพี่พุทธแปลง
พี่พุทธ
กดผิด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 
โอ้พี่พุทธน่าเกรงขามากเป็นตัวอะไรพี่พุทธเป็นตัวอะไรครับ
Direct
T-Rex โอเค ยืนรอไว้ยืนรอไว้โอเคต่อไปคุณแม่คนสวย คุณแม่คนสวยพี่พุทธอย่าบังอย่าบังคุณแม่ครับอย่าบังครับโอเคโอ้โห
Yes sir.
คุณแม่นี่ตัวเบ้อเร่อเลย
เนี่ยเทียบกับทีเล็กพุทธดิ
นี่
เนี่ย
ตัวโอ้
ตัวพุทธเล็กเลยอ่ะ
Nicha ลองแปลงร่างดู
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมอ่ะ
เอาบินรอบๆเลยบินรอบๆคุณแม่เลย
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมอ่ะขอถ่ายรูปอันนี้หน่อยได้ไหม
ถ่ายถ่ายเลยรีบถ่ายเลยครับรีบถ่ายเลยโอ้บินรอบๆเลยนะ
เดี๋ยว Nicha หันมาหัน
ได้แล้วไม่เป็นไรครับโอเค
ดูดิ อุ้ยสวย
สวยสวยโอเคนะ กลับร่างกันก่อน <laughs> กลับร่างกันก่อน
เฮ้ยพา ดูดิ
กลับร่างกันก่อนโอเค แต่ว่าได้ข่าวว่าวันนี้เขาจะอัปเดตใหญ่เหรอ
ใช่
วันสุดท้ายใช่ไหม
เฮ้ยคนนี้มาหาเรื่องแม่เขาไหมฮะ
ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจเย็นๆลุมเขาเลยดีกว่ามา
ไม่เป็นไรคุณใส่เอง โอ้โหเรื่องเขาลดไปครึ่งนึงอ่ะ
เออ ไม่เป็นไรลุมเขาเลยดีกว่า เอาเขาไม่ได้มาหาเรื่องพี่พุทธ
เขาก็ตีพูดเหมือนกัน
เออ
อ่ะได้ค่าหัวด้วย
เอาพอแล้วพอแล้วพี่พุทธไม่ไปทำไม่เอา
ไหนไหน Nicha โชว์ผลเลิฟ Nicha หน่อยที่อันสุดท้ายอ่ะ
ลูกน้อง
ไหน Nicha อยู่ไหนเนี่ยโอ้ Nicha เขามีลูกน้องด้วยนะ
ไอ้เขียวตัวนึง
อ๋อหูนี่นะเป็น วิชาเขามีวิชาไอ้นี่นะวิชาอะไรนะหุ่นพยนต์หุ่นพยนต์
นี่ คุณพยนต์ดูดิวิ่งตาม
<laughs> หุ่นพยนต์คือเรียกลูกน้องออกมาได้หลายคนนะโอ้โหแล้วนี่ลูกน้องขึ้นไม่ได้พี่พุทธเขาจะให้หุ่นพยนต์เขาขี่หลัง เข้ามาใกล้ๆแม่นี่อย่าบินเลยเดี๋ยวแม่ถ่ายไม่ได้
อ๋ออย่าเลยอย่าเลยแม่ขายไม่ได้
เอ้ยแม่อยู่ตรงนี้แม่ถ่ายไม่ได้
โอ้
โอ้พี่พุทธเขาก็ยิ่งใหญ่นะ นี่คือ มีก็ขอบคุณ FC หลายๆคนที่เข้ามาช่วยทำให้พวกเราแปลงร่างได้นะ
เฮ้ยเฮ้ย หายเลยได้
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับทีเล็กกระโดดให้เลย
อ่า
นิชาไปตีเขาทำไม
ถ่ายไหม
<laughs> ถ่ายอยู่
เดี๋ยวแม่พิมพ์เอง
บอกเลยเดี๋ยวแม่พิมพ์เอง เออนี่ทำไมพื้นมันเปียกๆอะคุณแม่
ไปฟาร์มก่อน ไหนอะ
เมื่อกี้
ไม่รู้ผลของทีมกันไง
อ๋อ ไม่เป็นไรเรายืนรอตรงนี้พี่พุทธ
บาบาบุยบาบาบุย
โอ้โหผลเลิฟสวยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
โอเค
อะไร
ก็ Nicha ก็บินไปไงเอาพี่พุทธไปด้วย
Nicha ไปถูกไหม
ถูก
ไปเกาะสุดท้ายนะ
อีกฟังอีกฟัง
ที่เป็นน้ำพุอ่ะนิชา
เออนั่นแหละน้ำพุ
ก็บินเก่งนะโอ้โหภาคภูมิใจนิชาจริงๆโอ้โหพาพี่ชายบินไปด้วยนะ โอ้โหพี่พุทธมุมกล้องสวยนะ
อ่าโอ
ดูโอ้โห น้องนิ้ชาน่ารักด้วยนะ
ต้องถ่ายไว
ถ่ายไว้โอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะพาพี่ชายบิน
้
ตีตายนะ
ตีไม่ตายหรอกกูตีเบามากเลย ใช่ไหมล่ะ
โอ้โห โอ้โห
มีลูกน้อง
นิชาอย่าลงไปนะ นิชาบินไว้นะคะ
อ๋อเพื่อนกินกันใช้ผลพระ
อืม
โอเคโอ้โหมาแล้วมาแล้วเอาเลยลุยเลยจ้า
ลุยเลย เออถ่ายสู้กันไปเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ก่อนหลาย
ลูกน้องก็ไปสู้
คุณแม่
คนน่าจะสู้ได้
เข้าไปใกล้ๆก็ได้นะครับ
Easy บอกเลยว่า easy
อุ้ยลูกน้องก็ตาย
ลูกน้องนิชาตายแล้ว
นิชาเสกมาอีกค่ะ โอ้นิชาเขา
อ่าเดี๋ยวก็ได้แล้วอย่างเงี้ย
อุ้ย
บอสแดงแล้วนี่
เฮ้ยเย้
ใช่คุณตีจนมันแดงแล้วเนี่ย
เย้
ใครตายเมื่อกี้ใครตาย
ช่วยกันตีจนแดงเลยอ่ะ
เมื่อกี้ใครตายอ่ะ
เย้
ฆ่าเอง
เย้
เย้ได้ดอก
เย้
เอ้ยได้ด้วย
เย้
อ๋อหุ่นพยนต์หุ่นพยนต์
เย้ เย้
บอสตายแล้ว
เย้
ตายแล้วพี่ชายได้เงินไหม
ไม่ได้
คุณได้เวลด้วย
โอ้โหบอสอ่ะน่าสงสารนะเจอแก๊งเนี้ย
โอเค
เนี่ย
น้ำบอลนั่นไหลเป็นน้ำบอกเลยว่าบอลนั่นไหล
ไหนเข้าไปตรงไหน
ตัวนี้ ตัวปาร์ตี้เนี่ยยืน
อยู่ไหน อยู่ไหนบอส
เวล200,000
อยู่ไหนบอสบอสอยู่ไหน
อ้าวไปเลย
โอ้ อยู่ตรงไหนเนี่ย
หาไม่เจอ
คุณอยู่ตรงไหนตรงกลางป่ะ
ตรงกลางเขาไม่ได้อยู่เซิร์ฟเดียวกันเหรอ
คนละที่เหรอ
เข้าเชิญได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่า
ไปจอยข้างในนี้ไหม
แล้วเราเข้าไปดูก่อนไง
เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดู
Nicha ค่อยๆเล่นนะ
อันนี้จะเหมือนกับที่มีบอสเกิดนะที่เวลาเราเข้าไปตีตอนแรกอะ
อันนี้เหรอ
ใช่ บอสข้างในเนี่ยแต่ว่าประตูยังไม่เปิดใช่
โอ้สวยนะสวยนะสวยนะคุณแม่สวยนะ
มีที่ตกปลาด้วยนะนี่ไง
เออโหก็ทำภาษาญี่ปุ่นสวยนะ
เนี่ยถ้าตกตรงเนี้ยมันก็จะได้
อ่ะคุณแม่ตกให้ดู
ติดสถานะ
Nicha Nicha ไปซื้อเบ็ดตกปลาเยอะๆนะคะ ซื้อเยอะๆเลยได้ไหม เออซื้อแล้ว <laughs> พูดคุยกับใคร
แม่ไม่ได้แม่กระโดด
Use magma I use magma
พอดีแม่ไปลงน้ำมันก็เลยไม่ได้ไง
โอ้คุณแม่ตรงนี้
มี
work นะ
ให้สุ่มผล
ไม่ใช่มีขายผลมังกรไหมอะแม่เขาอยากได้
ไม่มีหรอก
อุ้ยแต่ไม่ได้เลยถ้าแม่ซื้อผลมังกรแม่ก็ต้องกินเลยใช่ไหม
ใช่ เย้ได้ปลาคม
เฮ้ยโอ้โหวุ้นได้ผ้าคลุมสี
เอ้ยเอ้าได้อีกเหรอ
โอ้โหวุ้น work เลย work work work
เฮ้ย เอ้ยได้หมวกปาร์ตี้
หมวก
โอ้โห50 ล้านเลยเหรอหรือว่าไง
50 บาท
50 ล้าน
เออ50 billion เนี่ย
50
เอาเหรอ
สัตว์
โอ้โหโอ้โห
เอ๊
ไม่พูด
ได้อีกนะกล่อง
เย่เย่เย่
ได้อีก40
ทีเดียวได้
โอ
เดี๋ยวแม่ดูก่อน
้
อย่างตึงนะครับ อย่างตึงนะครับ
คุณแม่ได้อะไรบ้างไหม
ยังไม่พอโทเค็นมันต้องไปสุ่มเท่าไหร่นะพี่พุทธ
500 500
500ยังไม่พอมีอยู่แค่200
เขาให้สุ่มสองทีด้วยอ่ะคุณแม่
ดีนะ
ดีมากเลยเออ เราต้องเอาสักหน่อย
ไม่มีนะ
เราไม่มีเหมือนเขาโชว์เนี่ยปราสาท
ใช่
โชว์พวกด่านอัปเดตอ่ะ โอ้โหบินขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยเหรอคุณแม่มุมนี้เลยโอ้โหแล้วคุณแม่ขึ้นไปอีกได้ไหม
นี่ไง ขึ้นได้
เอาขึ้นไปอีกคุณแม่ โอ้โหข้างบนเขามีอะไรกันนะเราขึ้นไปดูเลยอันนี้ต้องมีแบบ skill เทพกันนิดนึงนะต้องบินได้สูงๆเลย โอ้โหคุณแม่คุณแม่ไปยืนบนยอดเลยถ่ายเลยโอ้โห
ยอดมันยืนไม่ได้แล้ววันนี้
ได้ไหม ไม่ได้นะ ไม่ได้ก็ตรงนี้แหละเอาตรงนี้เออกระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บ
นี่ก็เลยก็ถือ
อ้าวได้คุณแม่
ได้
คุณแม่ต้องหามุมแล้วโอ้โห
ทำไมตินตินเดินช้าจังอะ ตินเต้นเร็วๆทำไมตินตินเดินอย่างนั้นอะ
คุณแม่ต้องเดินไปด้านนี้ นึง อ๋อมุมนี้โอ้โห นี่คือแผนที่ทั้งหมดใช่ไหมคุณแม่
ใช่
เมื่อกี้เราไปตรงไหนมาบ้างแล้ว
ตรงนี้เราไปมาแล้วที่ไปสุ่มโทเค็นมาไอเหรียญน่ะไปตกปลา
อ่าโอเค
เอ้ยตรงนี้เรายังไม่ได้ไปนี่นี่คืออะไร
ยังเราบินไปเลยไหมเราบินไปเลย
เดี๋ยวเราบินไป
เราบินไปเลย
ตรงนี้คือลานประลองตะกี้ที่ให้ PVP ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ไปนะ
เราประลองใช่ โอเค
แล้วมีตรงไหนอีกเดี๋ยวดูก่อน หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
งั้นเราจะเริ่มจากตรงนู้นก่อน
เอาตรงเกาะเล็กๆอ่ะตรงนั้นอ่ะเอาละคุณแม่บินไปเลยคุณแม่
ใช่
โอ้โห
โอ๊ยเต็งๆก็เลเวลเยอะนะ108
โอเคไม่เป็นไรจริงๆเขาเพิ่งเล่น เอาละ เอ๊ะจริงๆเขาคนนี้ไหมที่ว่าท้าแม่เล่นหรือว่าแตงแตง
ไม่ใช่
อันนั้นแต่งแต่
ก็เสียดายแตงแตงไม่อยู่นึกว่าจะให้มาเจอคุณแม่เพราะว่าแตงแตงเขาบอกว่าไงนะเขาอยากจะ PVP กับคุณแม่ซะหน่อย
พีพี
ก็คุณแม่เขาก็รออยู่เดี๋ยวปิดเทอมเจอกัน
มา ได้เพื่อนจัดให้เลยเดี๋ยวเราจัดให้ตามคำขอนะเพื่อนนะ มาเพื่อนอยาก PVP เหรอเอาดิ เราใส่เพื่อนแบบเต็มคาราเบล
นี่เพื่อนนะเนี่ย นี่ขนาดเพื่อนนะคนดู <laughs> จำกับเพื่อน <laughs> อ่ะ
มันเป็นร้านที่สู้กับมอนเนี่ยเห็นไหมไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีอะไร
ใช่ ไม่มีอะไร ก็คือหลักๆก็มีตรงนี้สนามประลอง
สนามประลองแล้วก็หอสูง
ใช่แล้วก็มีตรงนี้เนี่ยนี่ไง
เอาทีเดียวตาย
แล้วก็มีหอสูง
ใช่แล้วก็มีตรงนี้เนี่ย
แล้วก็มีตรงนี้แล้วก็มีปราสาทญี่ปุ่น
ใช่
ทีเดียวตาย
ก็ยังไม่มีอะไร
เอ้ยแล้วตรงนู้นมันปีกอะไรคุณแม่นั่นน่ะ
ไหน
นู่นนู่นอ๋อเป็นฉาก
จากอันนี้ใน50อะไรเนี่ย
50อะไรอ่ะ
มาที่แม่
50 ล้านอ๋อ50 ล้าน50 ล้านคน
อ๋อมีคนเล่นเยอะเหมือนกันนะ
โอ้50 ล้านคนนี้ก็ไม่ได้น้อยนะ
ไม่นะ
โอเคโอเคอันนี้เอาให้คุณจัดนะ
ครั้งนี้มาดียืนดู
อ๋อนี่ไงเขาได้ผ้าคลุมมา
อ๋อสีม่วงโอ้โหโชคดีจัง
เออ
โอ้โห
ทำไมคนเขาไม่ไปสู้บอสกันเขาไปสู้กับคนอื่นเขาไม่รู้เหรอ เขาหาคนไม่เจอเหรอ เอาได้130โอ้โหขาดแค่อันเดียวป้าดูดิ
โอ้โหอีกแค่หนึ่ง
เกมโอ้โห
ไหนอะแม่ไม่เห็นบอสเลยอะ
อุตส่าห์เล่นตั้งนานขาดหนึ่ง
นั่นน่ะสิบอสอยู่ไหนอะ
เล่นตั้งนานขาดหนึ่งอันมันจบเลยไหมเนี่ยเกมเอ้ย
บอสไม่มี
แล้วมอนก็ไม่เกิดให้ด้วยโอ้โห
มันเป็น PVP เฉยไม่ใช่เหรอ
ไม่มีบอสใช่คุณแม่
ไม่เมื่อกี้พุทตีบอสตรงนั้น ไม่เชื่อก็ถาม
แม่ตายแล้ว
อ่ะไปเถอะไปตกปลาต่อ
ไม่เชื่อก็ถามคนดูสิ พุทสู้ตรงนี้ อยู่ดีๆก็มีคนลุม มันอยู่
ร้านค้าเนี่ยร้านค้า
มันเล่นหลังเลย ถ้าแม่สุ่มได้ผลกิสเน่แม่มาแลก
ใครมาตี
ไม่ใช่แม่เนี่ยแหละลืมเก็บอาวุธแม่ไปตีเขา
นี่แม่สุ่มแล้วเหรอ
เฮ้ยผลบอมบอม
เอ้ย เอ้ยไม่หยุดได้อีเกิลโถเอ้ย
เอ้ยโอ้โห
ถ้าแม่ได้ผลบอมนี่แม่ต้องมาแลกกับพุทธแล้วแหละ
ใจคอมันไม่ให้หรอก
อะไรอ่ะ อีเกิล
เพราะ เออ
อันนี้ใครเนี่ยนี่ใช่เพื่อนใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหม
ไม่แน่ใจเอาให้เขาไปลองดูสิ
เดี๋ยวแม่มองไม่เห็นผลเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเขาชวนแม่เล่นอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคได้มาจัดไป เอ้าแล้วทำไมนายออกอะ
อ่าแจกไป
O E โอเคเขาให้มาเลือกปลาแล้วก็โยนปลาใส่กันว่าใครจะชนะ ไอเอาอะไรดี เดี๋ยวก่อน
เอาปลาดาวอ่ะปลาดาว
เอาปลาดาวมา อ่า
โยนว่าใครมีแต้มสูงกว่ากันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เดี๋ยวรอก่อนแล้วก็จะขึ้นให้แล้วก็โยนทีละคนนี่ไงมาแล้วของแม่
แม่ต้องเอาสีเขียว
เออได้แข่งสักที
อุ้ยแม่ไม่ได้
จนเกรดเต็มแล้วเนี่ย มา
อุ้ย
เปิดแปลงร่างเลยก็แล้วกันมา
แม่ดูสีเขียวอ่ะ
รู้แต่มันจังหวะมันไม่ได้อ่า
แปลงร่างเลยแปลงร่างเลยก็แล้วกันขออนุญาตแปลงร่างนะเพื่อนนะเออขออนุญาตแปลงร่างเลย ขออนุญาตนะเพื่อน
เดี๋ยวรอก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบหรอก
เออเราฆ่าสองคนเลย ไม่เป็นไรกูซื้อก็ได้
อ่าแม่แพ้
อ่าแม่แพ้แล้วโอเค
เอากระเด็นออกไปด้วย
โอ้ยลอยลอยเลย
<laughs>
เออ
นี่กูซื้อแล้วนะมอเตอร์กังฟู นี่แม่
เหรอ
กูซื้อแล้วนะ กูยอมซื้อแล้ว
ไปห้องนู้นเหรอ
ไม่รู้อยู่ตรงไหนเลยในทางนี้
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋อ บอส
รับ quest
เอา เอามัน
Castle Dome
นี่คืออะไรนี่
ใช่ไหมอะไรใช่ไหม
ตัวอะไรเนี่ยแดงๆเห็นไหมเห็นไหมหัวแดงๆกันน่ะเนี่ย
เออนั่น
เนี่ยทำอะไรกันน่ะ
อันนั้นเพื่อน
ไม่ใช่ที่เป็นจุดแดง
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น quest เข้าไปสู้ เข้าไปตีตรงกลางคุณแม่
เฮ้ย
ใช่ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่ต้องสู้
มีตัวมีตัวมีตัว มีตัวให้ตี มีตัวให้ตี มีตัวให้ตีด้วย
โอ้โหคุณแม่รถแหลกรถแหลกรถแหลกจากแถบ
เฮ้ยมีตัวให้ตีมันเลเวล5,000
สู้ยากอยู่นะ
สกอร์ S เลยเหรอ
นี่ก็ไม่ได้ง่ายๆนะ
เอา พังแล้วจะพังแล้วตรงกลางจะพังแล้ว
ต้องพังตรงกลางเหรอ
มันมีเสาอ่ะ
ของพุทธหมดแล้วอ่ะ
ของแม่ยัง เนี่ยโอ้หมดแล้วมีแต่กูอีกแล้วมีแต่กูอีกแล้วตัวไม่ได้เล็กๆนะเนี่ยดูดิเนี่ย
เป็นแก๊สไงเป็นไฟ
เอาบอสเกิด บอสตรงกลางก็เกิดแฮะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไปไหนหมดแล้ว
ต้องให้พุ่งเข้ามาตีตลอด
ไปไหนแล้วอ่ะมันหมดไปแล้วดิตรงนี้ ตรงนี้หมดไปแล้ว
นี่หมดไปแล้ว
เหมือนกับเราต้องไปตามค่าที่เป็นหัวจุดแดงๆอ่ะเนี่ย นี่ไงอยู่เลย
ตีไปตีไป โอ้ย
ทำไมตีไม่เข้า
โอ้ยหมดนี่ไปแล้วอ่ะหม
เนี่ย
ดจ็อบไปแล้วหรือเปล่า เพราะมันไม่มีเกรดแล้วอ่ะ
มันยังอยู่เลยนะ
ก็มันอาจจะเป็นเหมือนกับ
เนี่ยเหมือนเขาให้ทำลายตัวเนี้ย
เอาตัวเล็กสุดได้ไหมตัวเล็กตีมันสิ โอ้โหผลพระ
เนี่ยทำไมนี่ไงเพื่อนเพื่อนทิ้งกัน
โอ้โห
แม่ถามก่อนทำไมฆ่าไม่ได้
มันเป็นตัวเฝ้าประตูอ่ะ มันเหมือนยักษ์เฝ้าประตูนะ
มันคืออะไร ดูหน้าแต่หน้า
ไม่มันคือบั๊กไง
เหรอ
มันบั๊กมันไม่ได้หายไป
เขาไปเกิดกันแล้วไม่ยอมไปเกิด
คือมันก็เนี่ยมันก็ยืนแข็งอยู่แบบเนี้ย
ตีตัวสุดท้ายเสร็จพอดีเลย
โอเค
เฮ้ยมีโต๊ะเห็ดตรงนี้ด้วย
อืม
อ่ะ
อุ้ยมีอะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวแล้ววันนี้เราจะยังไงดีก็
อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
เดี๋ยวสิ <laughs> บอกเพื่อนๆก่อนว่าวันนี้เป็นอัปเดตใหญ่นะแล้วก็มีเหมือนเป็นงานปาร์ตี้
ใช่
ก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วแต่มันก็จะมีเหมือนกับบางด่านที่เขาเอามาก็คือเป็นฉากที่อัปเดตของรอบล่าสุดใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เอามารวมๆกัน ก็ใครที่ยังไม่เข้ามาก็ลองเข้ามาดูนะ เดี๋ยวคิดว่ามันก็คงเนี่ย จะมีเวลาจำกัดคิดว่านะใช่ไหม
ใช่น่าจะมีจำกัด
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะน่าจะเป็นอย่างนั้น
ยังไม่รู้
ก็ลองเข้ามาดูยังไงฝากกด
ไลค์กดติดตามพิมพ์คอมเมนต์ให้พี่พุทธและน้อง Nicha ด้วยนะครับ ขอบคุณคร
ครับขอบคุณมากนะครัับขอบคุณมาก
บ
โอ้ใหม่แล้วดิโอ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับโอ้โห
้
ผลกาวิตี้
ฉากสวยด้วยนะ